ฮะ มันก็
ได้ครับ
สงบ
เอาครับ
ยิ้มได้ไม่ใช่เหรอ เหรอถ้าไม่ให้ความสำคัญนะเอาแต่ความตัวเองเกลียดแต่ผู้อื่นขัดแย้งแย่งดีกันอยู่ เอาอะไรมาความกลัวก็มากขึ้นความกลัวมากขึ้นความอยากความต้องการทะยานอยากก็มากขึ้นหลงไหลมากขึ้นจน เรื่องโลภโกรธหลงมันก็ตามมา ถ้ามันไม่มีอะไรอะ เห็นความสำคัญเอาให้ความสำคัญจะอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็สดชื่นแจ่มใสมันก็เป็นความสุขไม่ใช่หรอกายใจเฮียอีกสำคัญอย่าลืมเลย ให้เห็นความเป็นจริงในธรรมชาติทรัพย์สินมันเป็นค่ารับใช้ชีวิตอยู่ในสุขทุกชีวิต และที่จบไปแล้วน่ะมันเอาคืนได้ใช่เรื่องไหม มันประชุมในสภาที่หน้าต่อว่ากัน ถอนคำพูดมันบ้าเลยที่พวกผู้แทนพวกนี้มันเข้าไปด่ารัฐสภาเลยวันนั้นในประเทศ คำพูดมันเป็นน้ำตาจบไปแล้วมัน ไม่มีสนับสนุนปักต้นกล้วยหรอกครับดับในยุคนี้ก็ช่างมันละแล้วตัวเอง วันนั้นประเทศตื่นรัฐสภาเนี่ยไม่รู้เรื่องเมืองไทย พูดไปยืนยาวหนักแล้ว ทำมันทุกเรื่องเลยทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งความร้องเอาจบแล้วแล้วพอแล้วพอ เป็นข้อคิดนี่มันเทศ อย่าลืมชีวิต
เดี๋ยวครับสิมีขั้นตอนนะครับเดี๋ยว
เปิดน้ำด้วยเอา เจตนา
กรวดน้ำกรวดน้ำ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ไม่ออก
อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวัฒนสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อิมินาปุญญกเมนะ
อุปัชฌายคุณุตราจาริโยปการจมาตาปิตาจยาตกาติยมะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจตุโลกปราชเทวตา
ให้ติ
ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปทะ โว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทสเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเสทะนัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยะมินา มารา ละภันตุ โนกาสัง กาตุญจะริเยสุ เม พุทธาธิปะวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วะรุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตะโร มะมัง เตโสตัมมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา
ชะยันโต โพธิยา
มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง
ครับ
เอาธุ เอาลูก ธุ ธุ สาธุ สดชื่น สดชื่น พี่เบยยังมาเนี่ยสิ มาเอาน้ำมนต์ซะก่อนนะ ไม่ให้ทางนี้นะ เอาไปนะ